เอานะครับ วันนี้ผมมีภารกิจนะครับ มีปืนหนึ่งกระบอกครับ เก็บคนประมาณ7คน ภารกิจของผม ต้องเก็บให้ได้ประมาณ7คนครับ ลวงหนึ่งครับลวงหนึ่งลวงหนึ่งแต่เขารู้แล้วครับว่าเขาโดนยิงกันนะครับ <coughs> ช็อตนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากวิ่งครับ แบ็กมี47ไหวอยู่ เดี๋ยวเขารู้ครับว่าจะเป็นแผนของเรานะครับ หมาป่าจอมเดียวดาย
เราวิ่งตามมา
หรือว่าเราต้องขึ้นข้างบนแล้วไปยิงแม่งเดียววะ ขึ้นบนตึกอะยิงแม่งเดียววะ สวดสวดสวดก็แม่ก็ <laughs> ผมมาเป็นนัก sniper นะครับ
มันปีนเขา วิเธอนี่น่ารักว่ะ
เอ้ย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 ไม่เคยมี ปึ๊บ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 ไป
น่ารักอะ ทำอะไรไม่ได้
ไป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 
นี่ เธอสวยไหม
ว่าแล้วคือขึ้นได้ป่าวะเนี่ย เฮ้ยขึ้นได้ บนตึกขึ้นได้เธอมันเล็งอยู่ไว้เธอ
เห็นมันเห็น มันเห็นใช่ปะ
รวมไป3
เธอถ่ายรูปยังไง หืม
ฮะ
นี่ ถ่ายรูปหน้าตัวเองทำไง
ควายยิงก็ไม่แม่นไอ้เหี้ย
เธอถ่ายรูปหน้าตัวเอง อันนี้คือ ถ่ายไม่ได้แน่ ไม่เห็นเนาะ สวัสดีค่ะ พี่แบบไม่รู้ดิพี่ก็กดมั่วๆไป
เธอมันเห็นว่าไอ้เหี้ยชิบหายกูแล้ว มาแล้วมา2คนเลยเธอ เยี่ยมมันขึ้นไปแล้วเธอ
อะไร ฮะ
มันขึ้นกันมาแล้ว
วาร์ปดิ
หวยไร เหี้ยอะไร มาดิ มาดิสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรตกไปมึงอ่ะ เด็กน้อยเหี้ยเด็กน้อยสัตว์
วาร์ปดิ วาร์ปมาวาร์ปมา วาร์ปมา
เออหลุมบวกสุดแน่พวกขี้เนี่ยแม่งไม่ได้
อะไร
คุย
มันขึ้นกันไปเธออยู่ข้างล่างไม่เธอวะ
เออ
วาร์ปเลย วาร์ปมา เพื่อนมันก็มาเชื่อว่า นี่ว่าแล้ว มันขึ้นไปไม่มันคิดว่าเธออยู่ข้างบน มันไม่เห็น
ไอสัตว์กูอยู่นี่เหี้ยกูอยู่นี่สัตว์กูอยู่นี่เพื่อนมึงไปไหน ไอสัตว์กูอยู่นี่มาดิ เฟี้ยวเหรอไอสัตว์ หาเฟี้ยวเหรอมึงอ่ะ เฟี้ยวจริงป่ะพวกมึงอ่ะ
เราอยู่เมืองเอเค เนาะ น่ารักและ
เพื่อนมึงไม่รักเหรอวะไอ้เหี้ย มาดิหน้าเหี้ย หน้าเหี้ยกูอยู่นี่หน้าเหี้ย
บัก
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ตาย
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะควาย พวกมึงสู้กูไม่ได้หรอก
มามาได้ไง เธอกดนั่งไงอ่ะ อุ้ยไม่ใช่กดนั่งกดนั่ง
สู้กูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเล่นตัวบั๊กอยู่เลยสัตว์ คอมกากเหรอ โง่ไอ้เหี้ยมึงสู้กูได้เหรอถามจริงไอ้สัตว์มาแก๊งเอาพวกมึงอ่ะ มาไอ้สัตว์มา คุยมาดิ มาทีละโตเลยมาไอ้สัตว์ กูอยากโดนว่ะไอ้เหี้ย มาไอ้สัตว์มาตัวไหนเจ๋ง เจ๋งเหรอไอ้สัตว์ เจ๋งเหรอ ไอ้สัตว์คนละตัวไปพวกเหี้ย ไม่ได้เจ๋งเลยเหี้ย ไหวเปล่าไอสัตว์ได้แค่ลุมเปล่าไอ้เหี้ย
คอมกูแหลกอ่ะตัวดีคอมกูแหลกอ่ะคอมกูแหลก
ก็คอมมึงกะโหลกไง สองหัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่หัวหนึ่ง
ยิงทำไมอ่ะกูยิงทำไมอ่ะเขาถ่ายรูปกันมึงยิงทำไม
คุยละบวกอะไรไอ้สัตว์ ไหวกับกูว่าไอ้เหี้ยมึงไหวป่ะมึงไหวป่ะไอ้สัตว์ปากดีเหรอ ปากดีไม่ไหวกูนะพวกมึงอ่ะ